อ่ะ EP ที่ 6 ก็มาดูแต้มรวมล่างนะครับ สถิติก็ค่อนข้างที่จะเข้าดีนะที่ผมลงไปให้ดูว่า 1 2 3 4 5 6 ซึ่งเข้ายาวกว่านี้อยู่ เนาะก็ไล่มาจากตรงนี้เลย แต้ม 9 มา 54 แต้ม 5 มา 32 แต้ม 9 มา 36 นะครับ ก็แต้ม 3 เนี่ย 85 นะครับ อันนี้แต้มอะไร แต้ม 6 ออก 06 ครับ ล่าสุดนะครับก็ออกไปที่ 87 แต้ม 5 นะครับ แต้มรวมเรามานะครับ ก็เสีย 6 7 8 9 นี่คือแต้มรวมล่างนะ จะได้ไปจับกับ ชุด นี่ครับ ชุด 2 ตัวล่าง เต็มแล้วเราก็ไปจับแต้มรวมมันจะเหลือกี่ชุดนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับสำหรับแต้มรวม 2 ตัวล่างนะ ก็เป็นสูตรที่ง่ายมากใช้ 3 ตัวบนครั้งที่ 1 บวกกันทั้ง 3 หลักเลยแล้วก็บวก 8 ของที่นะครับ1บวก0บวก9 1บวก0ได้1บวก9เป็น 10 10บวก8ได้ 8 นะครับ ตัวแรก 8 9 0 1 2 3 นะครับ ก็คือแต้มรวมล่างสำหรับ 8 9 0 1 2 3 นะสำหรับรอบนี้ ทีนี้ มาดูอ่ะ จากชุด 2 ตัวล่างชุดเต็มที่ให้ไปเนาะก็จะมีตรงนี้ นะเอาจากแต้มรวมก่อนว่ามันมีชนอะไรบ้าง 8 9 0 1 2 3 นะชนแต้มรวมเอาชนแต้มรวมก่อนนะ ผมจะเอาจับชนแต้มรวมก่อนแล้วก็เอาค่อยไปเอาเด่นที่ผมให้ไปเมื่อวานผมวัน0กับ1น่าจะมานะ0กับ1เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้ผมเอาแค่ชนแต้มก่อนนะครับ ชนแต้มมันจะเหลือกี่ชุดนะครับ ชนแต้ม จากชุดเต็มนะอันนี้ก็คือเด่นอยู่ตรงนี้2ตัวล่าง อันนี้ยังไม่ตัดนะครับเอาแบบ ชนแต้มก่อน 2ตัวล่างชนแต้มก่อนนะครับวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ จับคู่ชุดให้นะครับ เดี๋ยวจะไปคัดเด่นอีกทีหนึ่งจาก นะชนแต้มนะมันก็จะมี 9 อะไรบ้าง 99 ถ้า 9 นะก็คือ อันนี้ผมขีดเส้นเป็นสีดำก่อนนะเพื่อจะได้ดูง่ายนะครับ เดี๋ยวนะถ้าชนแต้มถ้า 9 จะมี 99 99 ในแต้ม 8 แต้ม 9 เดี๋ยวนี้แต้ม 8 แต้ม 0 แต้ม 1 แต้ม 2 แต้ม 3 นะครับถึง 94 นะครับ ถ้าตรงนี้ล่ะ แต้ม 9 นี้แต้ม 0 ได้นะครับ แต้ม1แต้ม2อันนี้แต้ม3ได้อยู่ เนาะก็จะมี แต้ม1แต้ม2แต้ม3ได้ถึงนี่02ล่ะ02แต้ม2แต้ม3ถึงนี่นะครับอันนี้ไม่ได้นะครับ03แต้ม3ถึงนี่ก็อยู่ประมาณถึงนี้ฝั่งนี้ล่ะ มีตรงไหน6 7 8ก็26ได้8มีแต้ม9แต้ม8 8 9 0ประมาณนี้ ไล่จาก9ก่อนเนาะ ถ้า9นะชนแต้มก็จะมี99 91 92 93 94ดู9ก่อนนะครับ99 91 92 93 94นะครับ ถ้า0ก็คือ09ถึง03นะครับ09 01 02 03ถ้า1ก็จะเป็น19 11 12 3 19 11 12 13 29ถ้า2ก็29 21นะครับ29 21อันนี้แต้ม3 39แต้ม2 31 31ไม่ได้39ตัวเดียว39ได้นะครับ49แต้ม3ได้ไหม49ได้ครับ49ได้ก็เป็นตัวกลับ ทีนี้ก็มาดูฝั่งขวาฝั่งขวาก็จะมี26ก็จะมี26ชุดหนึ่งตรงนี้6 7 8 35 36 6 7 8 9 5 6 7 8 39นี่แต้ม2นะครับ44 45 46 44 45 46อันนี้แต้ม0แต้ม9แต้ม8โอเค นะครับ ก็ถ้าดูจากชนแต้มก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23นะครับอันนี้ก็คือชนแต้มนะครับ ทีนี้ผมเลือกเด่นรอบที่แล้วก็คือ ผมเลือกเด่นที่0กับ1เพราะว่า สูตรล่างอ่ะมัน สูตรที่ผมลงไปล่าสุดนะมันชนที่0กับ1 เนาะมันก็ได้เด่นที่ 0 กับ 1 จากตรงเนี้ย เด่นล่างอ่ะจากสูตรนี้ก็จะมี 0 1 ไอ้5 6 7รอบที่แล้วหลุดรอบนี้ผมก็มองว่ามันก็จะ มันไม่ได้เด่นที่เนี่ยสูตรนี้น่าจะเดินต่อก็คือ 7 0 1นะมันก็เน้นที่ล่างเด่น 7 มี 0 มี 1 ทีนี้ 7 มันไม่ติดมาเลยนะในชุดล่างชุดนี้นะครับ สังเกตว่า 7 ผมไม่ติดมันจะมี 0 1 ที่ติด แล้วก็2 0 นี้ 0 1 ชนนะครับ 0901 กับ 012 นะครับก็เด่นล่างที่ 0 กับ 1 0919 ได้ไหมมันมีอยู่ติดทีนี้ก็จะมีอยู่ชุดเน้นนะครับทีนี้ก็มาดูชุดเน้น จากชุดเด่นล่างนะครับเน้นเด่นล่าง ชนแต้มอันนี้ชนเด่นล่าง ก็มาดูชนเด่นล่างมันจะเหลือกี่ชุด ชนเด่นล่างที่ 01 นะผมเลือก 01 มาใช่ไหมชนเด่นล่างที่ 01 ก็จะมีอะไรบ้างที่ น่าจับตามองนะครับชนเด่นล่างเพราะเด่นล่างเลือก 01 อยู่แล้ว รอบนี้คิดว่าน่าจะเป็น 01 นะครับ ก็ดูจากตรงนี้ 3 สูตรนี่ก็ชนที่ 01 เนาะคิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ ใครชอบหรือเปล่าชอบก็จัดไป ก็จะมีอันนี้คือชนแต้มหมดเลยอันนี้ที่รอบที่แล้วชนแต้มเข้าตัวกลับ 78 นะครับจากตรงนี้ถ้าผมเลือกมาหมดมันก็จะเข้าไปตรงชุดนี้ ทีนี้ผมก็จะเลือกจาก 01 ที่เป็นตัวเด่นล่างมันก็จะเหลืออะไรบ้างถ้า 9 นะมันก็จะเด่นที่ 91 ตัวเดียว นะครับ 92 93 94 ไม่เด่น ทีนี้มันก็จะมีเด่นที่ 09 จากตรงนี้นะ ก็จะมี 91 09 01 02 03 มี 19 ก็คือตัวเดียวกันนะครับ 11 12 13 นะครับแล้วก็จะมี 21 ตัวกลับด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 นี้จะมีตัวเดียวกันก็คือ 9119 ซึ่งเพราะฉะนั้นมันอาจสามารถมาได้ 9119 แล้วก็ 2112 ตัวเดียวกันนะครับ 11 เลขเบิ้ล1302ทีนี้ใครชอบชุดไหนเป็นพิเศษชนเด่นล่างที่ 0 กับ 1 เนาะผมก็เลือก จากตัวชนเห็นไหม91 นะถ้า 9 มาก็คือ 9119 ได้ครับ เนี่ยผมมองว่าอาจจะมี 9 ก็ได้นะสัญจร สัญจรจะเด่นที่ตัวไหนสัญจรอีสาน อีสานล่าสุดน่าจะมาที่9หรือเปล่า แต่ล่าสุดมา9น่าจะโคราชหรือเปล่า097มันก็มีเลข ที่น่าจับตามองก็คือเลข9อยู่เหมือนกันเนาะ ก็ไม่แน่นะรอบนี้อาจจะเป็น ชุดนี้หรือเปล่า นะถ้าดูจากตรงเด่น สูตรนี้รอบที่แล้วสูตร2สูตรนี้มันเข้าตรงนี้เลยนะ เนี่ย รอบที่แล้วสูตรเนี้ยก็คือตรงเนี้ยมันเข้าไอ้เนี้ย มันเข้าตำแหน่งตรงเนี้ย87เลย <laughs> พี่น้องมานะ ถ้าเป็น09ก็พี่น้องอีกนะ87อันนี้เข้าอันนี้เข้านะรอบที่แล้วมันชน8ผมก็เน้นที่8รอบนี้ชนที่0กับ1ผมก็ว่าคิดว่าน่าจะเป็น01นะครับก็ถ้าเป็น9 91หรือ90ก็คงได้นะ ผมเด่นล่างที่0กับ1รอบนี้ก็วิ่ง0วิ่ง1ล่างก็แล้วกันเนาะ เลือก0 1ทีนี้แต้มมันก็ชนที่ตรงนี้ด้วย นะครับมันจะเป็นตัวไหนใครชอบชุดไหนเป็นพิเศษก็ลองจัดไปนะครับสำหรับเด่นล่างนะ91 09 19นะผมว่าชุดเด่นนะอยู่ที่91 09 19แล้วก็02เพราะว่าผมเห็น เดี๋ยวจะไล่สถิติ ทางอีสานให้ดูนะสถิติสัญจรอีสาน2 2มาดีเหมือนกันนะครับ ผมว่าตัวนี้น่ามองเหมือนกันนะครับ02 91 09 19 02นะผมชอบที่ตอนนี้ผมมองที่02 19 09 91นะครับเป็นตัวที่เด่น ทีนี้ค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าผมจะเน้นตัวไหนเป็นพิเศษนะตอนนี้ผมให้91 09 19 19 91 09 02นะผมมองว่า2มันมี 10% มาเหมือนกันนะครับ21ได้ไหม21 12ก็ไม่แน่นะ แต่มองดูเหมือนจะ02มาดีมากกว่า นะมันคือสถิติทางอีสานมัน20 26มาบ่อย เพราะฉะนั้น2อาจจะมา ได้นะครับหรือไม่ก็9 02นี่ก็ไม่แน่นะครับ87แล้วมาแบบแปลกๆ02ทีนี้ไม่มี17บางคนบอก7ไม่ติดมานะรอบนี้นะครับสำหรับชุด2ตัวล่างชุดเต็มผมไม่มีที่7เลยเนาะก็บวกแล้วก็คือ9ตรงนี้มันได้9แล้วก็1 2 3 4 5 6 1 0น่าจะถ้ามาก็น่าจะอยู่ที่หลัก10ก็ประมาณนี้นะตัวที่ผมมองดูอยู่91 19 09 02ครับ21 13 11 03 01ใครชอบก็ไม่ว่ากันตอนนี้ก็มองประมาณนี้ไปก่อนนะครับ หรือถ้าใครชอบจากทนแต้มก็อยู่ตรงนี้ที่เลขดังตอนนี้น่าจะเป็นชุดนี้หรือเปล่า <laughs> หลายสำนักทำไมให้ตัวนี้จัง โอเคนะครับผมก็มองไว้อยู่ประมาณนี้นะตัวเลขผม ไม่แน่นะครับ อาจจะมานะแล้วตัวนี้ก็มาบ่อยเหมือนกันนะสัญจร หนีไม่พ้นในตัวนี้ มาบ่อยนะมาบ่อยใครไปดูไล่ดูสัญจรนะครับไอ้สัญจรเนี่ย ในล่าสุดมันออกตัวนี้หรือเปล่าอีสานเนี่ยออก ที่โคราชนะตัวนี้เลย ล่าง <laughs> เนี่ยจับตาจับตานะครับผมโอเค ฝากล่างไว้ให้พิจารณานะครับสำหรับแต้มรวม2ตัวล่างได้8 9 0 1 2 3ครับแล้วก็อันนี้คือชุดเน้นนะครับสำหรับล่างโชคดีนะครับใครที่จับลอตเตอรี่ขอให้ถูกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ